ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ จะมารีวิว เสื้อว่าปักยังไงคะ ปักให้ ถูกจุดแล้วก็ พวกเด็กนักเรียนนะคะเพราะว่า จะใกล้เปิดเรียนแล้วอะค่ะ แล้วทีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็พากันมาปักชื่อนะคะ พอมาปักชื่อแล้วอยากจะให้บอกอะค่ะว่า ปักยังไงให้ตรงจุด อันนี้ที่ช่างทราบว่าสวยและถูกต้องนะคะ แต่ละโรงเรียนมหาวิทยาลัยอะไรไม่เหมือนกันหรอกค่ะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าช่างซ่าทำอย่างนี้มาหลายปีแล้วค่ะ อยากจะให้ดูจุดนะคะว่าช่างซ่า ทำยังไงนะคะ มาค่ะ เริ่มจากที่นอนของอนุบาลก่อนเนาะเนี่ย สมมติว่าเวลาอันนี้เห็นไหม คือพับแล้วอ่ะให้อยู่ตรงอย่างนี้นะคะ ลักษณะโลโก้อันนี้เด็กอนุบาลแถวระยองนะคะ อันนี้คือเขตของช่างซ่า แต่ว่าเขตอื่น ถ้ากระทรวงศึกษาธิการก็น่าจะเหมือนกันหมดนะคะ มองดูแล้วอ่ะ นี่นะคะ จะเป็นลักษณะ คล้ายๆกับเอาเวลารื้อเวลารื้อนะคะ เนี่ยค่ะ สมมติให้เวลาเด็กพับที่นอนนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยสมมติเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้คือหมอน พับนี้พับนี้นะคะ แล้วทีนี้ พับทีนี้ก็เป็นยาวๆมาอย่างนี้นะคะ เนี่ยพับยาวๆ เสร็จแล้วก็ให้ม้วนมาอีกม้วนหนึ่ง เนี่ยนะคะ เราจะเอาชื่อไว้ตรงไหนให้เด็กอะค่ะ บุ๊บเนี่ยค่ะ คือสมมุติเวลาเด็กเก็บพับที่นอนนะคะ บึ๊บนี่ เนี่ยค่ะ คือพับที่นอนเนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้ตรงหมอนนะคะ พับมา ก็จะเป็นแบบนี้ของอนุบาลนะคะ เนี่ย อันนี้คือมาทำให้ดูนะคะว่า ปักชื่อนักเรียนให้อยู่ระดับแบบไหนนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ คือเด็กเก็บที่นอนเบ็ดเสร็จแล้วอะ เวลาสะพายเด็กจะได้รู้ว่าของใครให้อยู่ฝั่งไหนก็ได้ค่ะ จะฝั่งนี้ให้พับดูก่อนนะคะ ว่าควรจะเอาไว้ฝั่งไหน คือให้โชว์นะคะ ไม่ว่าฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ เนี่ยค่ะ คือให้ป้ายออกมาโชว์นะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเด็กสะพาย ก็จะรู้ว่าเป็นชื่อและโลโก้ของใครเด็กจะไม่หลงกันนะคะ ให้โชว์นะคะ ปักเวลาเก็บแล้วจะเห็นรายชื่ออย่างนี้ อันนี้เอี้ยม เนี่ยเอี้ยม ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เอี้ยมเด็กนักเรียนจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ระดับนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ อันนี้เสื้อกิจกรรมเขา ก็จะฝั่งนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้ก็โลโก้โรงเรียน เนี่ยค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้ชื่อนักเรียน ปักอย่างนี้นะคะ อยู่ฝั่งไหนคะ ซ้ายขวา เนี่ยค่ะ ขวามือจะเป็นชื่อโรงเรียน ชื่อย่อ เนี่ยค่ะ อยู่ระดับนี้นะคะ ให้ดูระดับ แล้วก็ เป็นผ้า เนี่ยค่ะ ผ้าเด็กอนุบาลเนาะ มันจะมีเช็ดเหงื่อเช็ดอะไรของเด็ก เนี่ยค่ะ ปักโลโก้อย่างนี้นะคะ เนี่ย มันจะอยู่ในระดับ ชายผ้าบนนะคะ ตรงที่แขวนนะคะ นี่คือเวลาทำที่ถูกต้องนะคะ ของเด็กเวลาจะไปแขวนก็จะเห็นชื่อเขาแล้วโลโก้ของเขานะคะ เด็กมันจะจำได้นะคะ เด็กเขาจะจำอะไรนะเขาเรียกอะจำโลโก้เด็กได้มันก็จะเดินไปนะคะ อนุบาลเนี่ยค่ะ ปักโลโก้ให้ปักตรงที่แขวนนะคะ เวลาอาจารย์พาไปล้างหน้าตื่นอะไรเงี้ย เด็กก็จะจำว่าหม้อหุงข้าวของสัญลักษณ์ของเธอนะอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นทริคไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าชื่ออยู่ระดับไหนอะไรเงี้ยนะคะทำให้ถูก อันนี้คือในไทยนะคะ <laughs> โรงเรียนในไทยค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับปักชื่อปักโลโก้ให้ถูกจุดแล้วก็จะสวยค่ะ